สวัสดีครับผมครูม่อนนะครับ วันนี้เราจะมาหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมกันนะครับ รูปหลายเหลี่ยมนั้นน่ะก็อาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมได้เลยนะครับโดยที่แต่ละด้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับทีนี้การหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมเนี่ยที่เรากำลังจะหาเนี่ย ดูโจทย์เลยนะครับก็คือจากตัวอย่างนะครับโจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC นะครับที่มีพิกัด A เนี่ยเท่ากับพิกัด 1 1 นะครับพิกัด 1 1 ก็คือเป็น x 1 y 1 นะครับพิกัด b 2 4 นะครับแล้วก็พิกัด c คือ 5 2 นะครับ ถ้าเกิดเราลองเอามาเขียนภาพเนี่ยมันก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงได้นะครับเราเลยต้องใช้วิธีการหาพื้นที่จากสูตรหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะครับเรามาดูสูตรกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับการหาพื้นที่นี้นะครับเราจะต้องเอาพิกัดนะครับมาเรียงกันก่อนนะครับ พิกัดของเราก็คือ 1 1 1 นะครับแล้วก็ 2 4 เรียงลงมาเลยนะครับต่อไปก็คือ 5 2 นะครับแล้วอย่าลืมต้อง ใส่พิกัดแรกซ้ำอีกครั้งนะครับคือ 1 1 แบบนี้นะครับจากนั้น ต้องคูณแนวทะแยงนะครับดูตามรูปนะครับเอา1นะครับ เอา2ตัวนี้นะครับไปคูณ1ตัวนี้นะครับ ได้ออกมาเท่ากับ2นะครับ จากนั้นเอา5นะครับคูณ4นะครับกลายเป็น20ครับ เอา1นะครับคูณ2นะครับกลายเป็น2ครับ รวบรวมแนวทะแยงขึ้นนะครับ เราคูณแนวทะแยงขึ้นรวมเลยครับได้3ตัวนะครับผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ24นะครับเอามาบวกกันนะครับได้ผลลัพธ์กลายเป็น24นะครับจากนั้นไม่พอครับต้องคูณแนวทะแยงลงด้วยนะครับเริ่มนะครับแนวทะแยงลง คูณแนวทะแยงลงด้วยนะครับเริ่มนะครับ1นะครับคูณกับ4นะครับกลายเป็น4ครับ ต่อไป2นะครับ คูณกับ2ครับกลายเป็น4ครับ5ครับคูณกับ1ครับกลายเป็น5ครับ หาผลบวกของแนวทะแยงลงล่างนะครับ ได้ออกมาเท่ากับ13ครับ จากนั้นนะครับต้องเอาตัวเลขมากลบตัวเลขน้อยนะครับ เอามา ลบกันนะครับกลายเป็น 24 นะครับลบ 13 ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ 11 นะครับ ยังไม่จบนะครับเอา 11 ตัวนี้มาคูณเศษ1ส่วน2นะครับเป็น พื้นที่ของสามเหลี่ยมเพราะเราใช้ 3 มุมนะครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยมจะออกมาเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับ 11 ครับ ตอบ คือ 5.5 นะครับตารางหน่วยนะครับ 5.5 ตามตารางหน่วยเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้จบแล้วครับสวัสดีครับ